รู้คิดรู้ควรรู้คุณและสอดคล้องกับปรัชญาของโรงเรียนจรรยาดีวิชาการนำกิจกรรมเด่นภายใต้เป้าหมายโรงเรียนระโนดวิทยาผลิตคนเป็นเน้นคุณภาพนักเรียนครับ
ครับผมขอบคุณมากครับโรงเรียนระโนดวิทยาครับขบวนแรกถัดมาครับขบวนที่สองครับขอเสียงปรบมือต้อนรับขบวนพาเหรดจากศูนย์เครือข่ายการศึกษาตะเครียบ้านขาวครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ตะเครียบ้านขาวนะศูนย์รวมใจถวายอาลัยพ่อหลวงนะครับนะของศูนย์เครือข่ายตะเครียบ้านขาว ซึ่งมีคณะ โรงเรียนและก็ผู้บริหารในศูนย์บ้านขาวทั้งห้าโรงเรียนนะครับนายไพบูลย์สังแก้วจาก ผู้บริการของวัดหัวป่านะครับนายปราโมทโรจนเกษตรครับจากดอนแบกนายทวีจันทรัตน์ครับจากชุมชนวัดบ้านขาว นายสมใจศิริลักษณ์ภักดีครับผู้บริการจากโรงเรียนวัดภูวาและนายอาทรเนคปัชชะครับผู้บริการโรงเรียนวัดเกษตรชลธีครับเรื่องประชาทานนะครับมาในโทนสีน้ำเงินเหลืองครับ ในขบวนพาเหรดนะครับ อลังการสุดยอดสวยงามครับขวานไทยใจหนึ่งเดียวกลมเกลียวดังจากเกลี้ยบ้านขาวครับสุดยอดมากๆนะครับ เด็กหญิงพิมพรทองดีครับจากดอนแบกนะเป็นผู้ ถือป้ายนะครับ ผู้ป้ายของศูนย์เครือข่ายครับก็มีเด็กหญิงศิลพัฒน์ครับฟองเซ่ครับจากบ้านขาวเด็กหญิงมีนาบุญทองนะจากชุมชนบ้านขาวนะถือป้ายศูนย์เครือข่ายครับประชากรครับจำนวนสิบห้าคนด้วยกันครับโอ้โหสุดยอดครับสิบห้าคนด้วยกัน และก็ในริ้วขบวนครับ ธงของศูนย์เครือข่ายครับก็มีภูมิศักดิ์จันช่วยครับนะจากหัวป่าเป็นผู้ถือขนาบก็มีปริสาครับเด็กหญิงปริสาแก่นแก้วเด็กหญิงศศิธรพรหมเมืองนะครับ แล้วก็ผู้ถือป้ายของแต่ละโรงเรียนครับก็มีปิยดานะครับผลจำปาครับลงรักคล้ายสุปันบันิตาสังทองปิด ปิดนาเพชรนะครับปิดเพชรครับนะแป้เอียดและวนิสลาสิรินุพงศ์ครับถือป้ายของแต่ละโรงเรียนในศูนย์เครือข่ายนะครับจากเคลียบ้านขาวครับ นี่ครับในริ้วขบวนนะครับ ตะเครียบ้านขาวครับรวมใจถวายอาลัยพ่อหลวงครับน้อมถวายอาลัยพระทรงศรีต่อจากนี้ไม่มีแล้วดวงแก้วขวัญพระองค์นั้นจะสถิตในใจชั่วนิรันดร์ปวงข้ามั่นขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปครับนั่นคือของจากตะเกียบบ้านขาวครับน้อมอาลัย แด่พระองค์ท่านครับ ในขบวนแฟนซีของตะเกียบบ้านขาวครับสงขลามหาสนุกสุขทั้งปีครับ สงขลามหาสนุกสุขทั้งปีนะครับซึ่งในขบวนแฟนซีมีประตูเมืองสงขลานะครับ นะประตูเมืองสงขลามีนางเงือกครับมีเกาะหนูเกาะแมวแล้วก็หัวพญานาค ครับ ครับขอบคุณผู้สนับสนุนเข้ามานะครับจากมูลที่คลองไทยเพื่อศึกษาและพัฒนานะดรสุเมธสุปันพรหมครับขอบคุณมากๆครับ นะที่ให้การสนับสนุนในการจัดการแข่งขันทุ่งทองเกมครั้งที่สิบสองนะครับ พร้อมด้วย นำประสานงานโดยท่านอาจารย์ณรงค์คุ้มทองและคณะนะครับประสานงานมา